สวัสดีตอนเช้าวันที่30มสิบมกราคมสองพนห้ารนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กับลูกนะคะขอบคุณมากค่ะนี่คะ่ะพ่ออยู่ตรงนี้จ้า <laughs> พ่อหล่อมากไหม <laughs> แม่ทานข้าวอิ่มแล้วเดี <laughs> ๋ยวเราก็จะไปทานต่อแม่ เมื่อกี้พาแม่ไปถ่ายรูปหน้าหน้าบ้านมันมีดอกดอกไม้สวยๆบานออกมาดอกบานชื่นเดี๋ยวไปกินข้าวนะจ๊ะกินข้าวเช้ากันนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยอากาศเย็นเย็นคอ,อ,ยอเย็นคอเอาผ้ามันคอก่อน แม่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะแม่กินข้าวอิ่มเย้แม่กินข้าวอิ่มเย้เอ้คันสวยคุณแม่คันสวยอยู่นี่แม่กินข้าวอิ่มแล้วกินขาผัดปูนะจ๊ะเมื่อวานออกไปซื้อกอบแม่ที่ตลาดแม่ยิ้มหวานไอ้เจ้าสังเิ้ยอย่างนี้สังเง้ยเอสวยสวยสยหมวกส่หมวกเฮฟวี่หน้าขาวผ่องเลย สวยเยไเลยเ๋ายรูปอยู่ไม่ไไมเลยัอ้าวสวัสด,ดีค่ะสบูเดี๋ยวทานข้าวกันนะจ้าอากาศเย็เนนี่ถักเองสวยไหม ถ <c oughs> ักเองใช้ไอ้นี่อะไรนะยิตงติ้งยิ่ติ้งค่ะอ๋อบอกบอกบอกเพื่อนๆว่าถักเองสวยนะถักเองเป็นไงใส่ทุกวันเลยนะแม่ทานข้าวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราทานต่อแม่นะตอนช่วงนี้แม่ชอบกินผัดปู <c oughs> ปูผัดผงกะหรี่ถุงละเจ็ดสิบบาท <c oughs> ทานกับแม่ได้นะจ๊ะเออแม่ทานแล้วแม่ทานแล้ว <c oughs> นี่มีแหนมด้วยอันยาวนะ ยาวขนาดนี้เลยเนะนี่ยเนี่ยยาวขนาดนี้เดี๋ยวให้ดูนะเฮ้ซื้อมาจากเลตัสยตัรสชาตดแล้มัม <Yeah. S 2> นนี่หนึ่งแถมหนึ่งลดราคา <c oughs> ถ้าขายราคาเต็มก็ไม่ซื้อแอ้วราคาเคยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นมนมวากิปวสวัสดีค่ะอ,อ,อากาศเย็นแล้ว เดี๋ยวจะทานข้าวนะคะแม่ทานเสร็จแล้วจ้า <c oughs> นี่พ่อเป็นคอถักเองนะใช้มิตติ่งถักใส่หลายวันใส่มานาน,าน,าน,านาละถักนานละหลายปีแล้วแม่บอกแม่บอกหลายปีแล้วแม่กินข้าวแล้วข้าวผัดปูเอ้ยไม่ใช่ผัดปูผัดปู ปูปูไม่ใช่ข้าวผัดปูผัดปูปูผัดผงกะหรี่เดี๋ยวให้ดูนะนี่แนวแน่เยอะเยอยอ่เจ็ดสิบบาทเป็นไงน่ากินไหมเจ็ดสิบบาทแม่แม่จิ้มกินแต่ไข่แม่จิ้มกินน้ำกับไข่ มีไข่เยอะมาด้วยเอ๊ะเจอทังเขาเนี่ยไม่อยากอจากคุณแน่ต้มขาไก่น้ำแห้งเลยเดี๋ยวเติมน้ำอุ่นหน่อยเติมน้ำอุ่นได้นะเติมน้ำอุ่นก่อน ข้าเหนียวนะคะ่ะเออลืมช้อนเดี๋ยวเอาช้อนกลางมาก่อนมีอะไรค๊ะเกลมน้ำอุ่นต้มขาไก่ฝากบอกอะมาว่าอย่าเสียใจ มานะครับเรียกหมอว่าป้าก็ได้จ้ะป้าเชื่อว่าจะต้องปลอดภัยสวัสดีค่ะทานข้าวเช้าจ้า นี่นี่เติมน้ำอุ่นแล้วเฮ้เพราะมันเข้มข้นมากเขาทำแบบขึ้นข้นเลยอะ่ะเจ้าเดียวกับผัดพรุนเนอะเจ้าน้องสาวให้ไปช่วยนะมไม่เป็นไรคะ่ะเออข้าวเหนียวเราจะแบ่งข้าวเหนียวมาใส่ในนี้นะจ๊ะให้ไปช่วยนะก็บอกไม่เป็นไรไง เสวัสดีค่ะทานข้าวเช้าจ้าคุยกันได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะเวลคัมทูไทยแลนด์เวลคัมทูไทยแลนด์เบรสฟาสต์อิติ้งเบรสฟาสติ้ง <laughs> แม่กินแล้วนะจ๊ะ อก็เนี่ยงถอาดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องเป็นหัวหัวเราหายไปทําไมน้าเดี๋ยวฮะเ่็กเหมือเราให้รู้ฟังได้ไหมว่าวันนั้นัเกิดอะไรขึ้นเอาอีกเดี๋ยวเผื่อไม่หิวฮะเป็นคนเงหรือเปล่า อีกก้อนหนึ่งว่าไงล่ะท้าเหนียวไม่ได้นึ่งเองนะจ๊ะซื้อมากิโลละยี่บเก้าบาทที่นึงแล้วอายี่สิบเก้าบาทกิโลยี่สิบเก้าใช่สิข้าวเดนียวกิโลยี่สิบเก้าฮะขายแขกันจุงจุ๊แล้วขายแข่งกันมีเจ้าใหม่ยี่แปดบาท แล้วเรื่องที่ลุงใหญ่ผูกขาเขาจะค่ะยินดีกับรับทุกท่านนะคะลุงกับพี่เลหาเราไแม่เป็นชายกันนะที่ผ่านมาลุงอยู่ใกล้กับพี่เลหาพอเราคิดว่ามูผัดปูจ้าผัดปูผัดปูถุงได้เจ็ดสิบบาทจ้าไปซื้อตลาดกับแม่เมื่อวานเพราะลุงมองานานแล้วผูกขาเป็นน้องชาย ไข่ยามาไขายาา่ขยามากินได้นะจ๊ะทาเป็นผัดเลยเอ๊ไข้อหนี่งจําเลย,เเยจําเลยนนไข่